มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีเอาแต่ใจ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สี่หมอเถื่อน ผมอุ้มลูกกลับเข้ามาภายในห้องโดยไม่สนใจว่าใครจะพูดนินทาลับหลังว่าผมเป็นคนไทยป่าเถื่อนไร้มารยาทแต่ไหนแต่ไรมาผมไม่เคยถูกชมว่าเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีหรือมีมารยาทอีกอย่างคนพวกนี้ไม่คู่ควรจะได้รับการเคารพนอบน้อมอะไรจากผม ครับลูกแม่อยู่นี่ แม่จะไม่มีวันยอมให้ใครมาว่าลูกของแม่เด็ดขาด ปากเล็กเบะร้องออกมาเสียงร้องไห้จ้าของลูกน้อยยิ่งทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยว พี่เลี้ยงสองถึงสามคนเข้ามายืนเรียงแถวเพื่อช่วยผมเลี้ยงลูกจากนั้นพยาบาลวิชาชีพคนหนึ่งจึงบอกว่าคาวินน่าจะมีไข้จากการเข้าไปรับวัคซีนมาเมื่อเช้านี้ คาวินเป็นอะไรเหรอ อีวานเดินเข้ามาในห้องก็จะตรงเข้ามาหาลูกชาย เข้ามาทำไมออกไปอยู่กับญาติของคุณสิ ฉันได้ยินเสียงคาวินถึงได้เดินมา เห็นแล้วนี่กลับไปได้แล้ว ไม่กลับ จะอยู่ทำไมอยู่ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ นายก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะถ้าช่วยได้คาวินคงไม่ร้องไห้หนักขนาดนี้ นี่คุณกำลังจะบอกว่าผมเลี้ยงลูกไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ก็ออกไป เสียงร้องไห้ของลูกชายดึงความสนใจของผมไปจากการทะเลาะกับอีวานพยาบาลกับพี่เลี้ยงพยายามช่วยกันใช้ผ้าผืนนุ่มชุบน้ำมาเช็ดตัวให้แต่ดูเหมือนลูกชายของผมจะยังไม่ดีขึ้น ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่นี่ ทั้งที่คุณหมอบอกล่วงหน้าเอาไว้แล้วว่าคืนนี้ลูกเล็กของผมอาจมีไข้สูงแต่หัวอกคนเป็นแม่อย่างผมกลับร้อนรนทุรนทุราย ฉันจะโทรตามหมอให้ อีวานไม่ได้ออกจากห้องอย่างที่ผมไล่แต่กลับเดินเข้ามาหาลูกชายพร้อมโทรศัพท์สายตรงถึงคุณหมอออกคำสั่งเสียงเฉียบว่าให้ตรงมาหาที่บ้านผ่านไปเพียงไม่นานคุณหมอจากโรงพยาบาลเด็กก็เดินพุ่งเข้ามาภายในห้องพร้อมกล่องเครื่องมือแพทย์เมื่อได้รับการดูแลจากคุณหมอพร้อมให้ยาลดไข้สลับทารกลูกชายตัวอ้วนกลมของผมจึงสงบลงได้ตีสองกว่าแล้วที่ผมอนุญาตให้พยาบาลและพี่เลี้ยงทั้งหลายไปพักผ่อน ส่วนผมล้มตัวลงไปนอนข้างลูก ทำไมคุณยังไม่กลับไปที่ห้องอีก ผมเอี้ยวหน้าหันไปถามอดีตสามี จีน วันนี้ผมอารมณ์ไม่ดีอยู่ให้ห่างผมเอาไว้ดีกว่า นายหมายถึงเรื่องในห้องอาหารน่ะเหรอ ทุกเรื่อง ตั้งแต่คุณเชิญแขกมาบ้านโดยไม่บอกผมเรื่องปากหมาของบรรดาญาติของคุณเรื่องคำดูถูกและถ้อยคำหยามเหยียดชาติพันธุ์ของผม ผมกับอีวานไม่ได้ตอบโต้กันอีกส่วนหนึ่งเพราะผมรู้สึกเหนื่อยและเพลียจริงๆจีนเสียงทุ้มกระซิบเบาๆปลุกผมให้ตื่นขึ้นมาในช่วงเช้าจนเกือบสาย คาวินลูกชายของผมหายไปจากเบาะ ผมผลุดดีดตัวเองลุกขึ้นมานั่งรู้สึกใจสั่นวิววิวแขนขามันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงส่งสัญญาณว่าร่างกายกำลังมีไข้ไม่สบายเนื้อสบายตัว คาวินล่ะ ผมหันไปถามหาลูกชายจากอดีตสามี พี่เลี้ยงพาไปอาบน้ำ แต่ ผมหันไปมองบานประตูห้องน้ำซึ่งเปิดอ้าค้างอยู่ หน้าประตูมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งยืนเฝ้าใกล้ๆส่วนด้านในผมเดาว่าคงเป็นพยาบาลวิชาชีพกับพี่เลี้ยงอีกคน นายมีไข้ปล่อยให้พี่เลี้ยงทำหน้าที่ไปก่อนเถอะ นายควรย้ายไปนอนพักที่ห้องอื่นแยกกับลูกนะ หลังมือหยาบทาบลงมาบนหน้าผากจนผมสะดุ้ง ปกติอีวานเป็นคนตัวอุ่นแต่วันนี้ผมกลับรู้สึกว่าอีวานมือเย็นกว่าทุกวัน ผมเหรอมีไข้ ผมปัดมือใหญ่ออกไปแล้วใช้มืออังหน้าผากตัวเอง สามสิบแปดจุดห้า องศามีไหมล่ะ อีวานยกเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายขึ้นมาให้ผมดู ให้ผมแยกกับลูกนี่คุณจะบ้าเหรอไม่มีทาง ผมคว้าเครื่องวัดไข้มาแล้วขว้างมันทิ้งลงไปบนพื้นห้องทันที แต่นายมีไข้ แล้วถ้าเกิดคาวินติดไข้จากนายขึ้นมาจะทำยังไงลูกเพิ่งดีขึ้นเองนะ เวยเอ้ย อีวาน คุณไม่ไอ้คนอำมหิต คุณคิดจะแกล้งผมงั้นเหรอ เจ้าตัวเล็กยิ้มร่าอยู่ในห่อผ้าเช็ดตัวถูกพี่เลี้ยงอุ้มออกมาจากห้องน้ำพยาบาลสองคนช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับเช็ดทำความสะอาด รวมไปถึงครีมบำรุงผิวสำหรับเด็กอ่อนเสื้อผ้าเตรียมพร้อมในขณะที่ผมไม่มีแม้แต่แรงลุกจากเตียง อีวาน แค่แยกห้องนอน ทางนี้พี่เลี้ยงตั้งสองถึงสามคนนายไม่ต้องห่วงหรอกนะและในฐานะพ่อ ฉันสัญญาว่าจะดูแลลูกอย่างดี ถ้านายอยากอุ้มอยากกอดลูกเร็วๆนายก็ต้องนอนพักผ่อนให้มากๆกินยาตรงตามเวลาแค่สองถึงสามวันก็คงหายกลับมาเลี้ยงลูกได้เองเหมือนเดิม ผมลากตัวเองลงมาจากเตียงนอนแล้วเดินไปชะเง้อมองลูกชายในวัยหนึ่งเดือนเศษกำลังนอนแก้ผ้าดีดแขนดีดขาหัวเราะอย่างร่าเริงกับพี่เลี้ยงพยาบาลสาวที่กำลังช่วยกันใส่เสื้อผ้าให้ คุณจีนไม่ได้นอนมาหลายวันเพราะห่วงแต่ดูแลคุณหนูตอนนี้คุณคาวินหายดีแล้วคุณจีนพักก่อนเถอะนะคะเดี๋ยวทางนี้พวกเราสามคนช่วยกันดูแลคุณหนูให้เอง ผมย้ายตัวเองกลับมานอนในห้องตัวเองซึ่งอยู่ถัดจากห้องนอนลูกมาไม่ไกลนัก ตั้งแต่คลอดลูกมาผมไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องของอีวานอีกเพราะยังไงซะเราสองคนก็ขึ้นชื่อว่าหย่ากันแล้วที่สำคัญผมอยากอยู่กับลูกที่ผ่านมาผมจึงนอนในห้องลูก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไออีวาน พ่อของลูกซุกจมูกเข้ามาระหว่างซอกคอปลุกให้ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก นายดีขึ้นหรือยัง ดีบ้าอะไรเล่าอย่ามากอด เมื่อกี้ฉันไปกอดเจ้าตัวเล็กมาละ หอมแก้มลูกมาด้วยนะนุ่มมากเลยนี่ไงได้กลิ่นลูกไหม ไอ้ผัวกวนตีนยื่นแขนมาไว้ใต้จมูกกลิ่นนมผงเด็กอ่อนอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ผมยิ่งคิดถึงเจ้าก้อนตัวกลมในห้องนอนถัดไป ไม่ต้องมายั่วเลย อยากกอดลูกไหมล่ะ กอดได้เหรอ ผมพลิกตัวหันกลับมานอนคุยกับอีวานทันที ได้สิทำไมจะไม่ได้ ฝรั่งตัวใหญ่ขยับตัวนอนตะแคงใช้ข้อศอกยันลงไปบนเตียงเอียงข้างหันหน้ามาหาผม เอาดีๆกอดได้จริงอะ เมื่อกี้คุณยังไล่ผมมานอนห้องอยู่เลย ผมชักไม่ไว้ใจผัวขึ้นมาทันทีเพราะเวลานี้ไข้ผมยังไม่ได้ลดลงเท่าไหร่และมันเองนั่นแหละที่ไล่ผมกลับมานอนห้อง กอดใช่ไงมาสิ กอดคุณเฮ้ยฝันไปเถอะ เมื่อรู้ว่าถูกหลอกผมทิ้งตัวลงนอนกลับที่เดิมมือดึงผ้าห่มนวมขึ้นมาคลุมจนถึงคอพอรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆตามอาการของคนเป็นไข้ไม่สบาย หอมไหม อีหวานเอามา ผมยกมือคว้าเสื้อผ้าเด็กที่น่าจะเป็นของลูกกลิ่นหอมเฉพาะยังกลุ่นๆติดอยู่บนเนื้อผ้า อยากได้เหรอ คนขี้แกล้งแกว่งเสื้อลูกยั่วโมโหผม ไอ้จีน ยิ้มเจ้าเล่ห์กระตุกขึ้นตรงมุมปาก ผมละอยากยกตีนถีบเปรี้ยงเข้าให้ติดตรงเป็นไข้แรงมือแรงตีนเลยไม่ค่อยจะมี ถ้าจะมากวนประสาทผมแล้วก็กลับห้องคุณไปเลย ไม่ได้ตั้งใจมากวนสักหน่อยแต่ฉันเอายาดีมาฉีดให้นาย มือหนักขยำก้นผมผ่านผ้าห่มผืนหนา เอออีวานไม่หือสักวันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อยากโน่นห้องน้ำผมยกขาขึ้นมาแล้วใช้เล็บตีนชี้ไปยังประตูห้องน้ำก่อนจะบุ้ยปากตามไป ฉันจะไปทำไมให้เมื่อยมือ ในเมื่อเมียฉันนอนอยู่นี่ทั้งคน หน้าด้าน อย่าแล้วไม่รู้จักอย่า หน้านะนะจีน ผมไม่สบาย รู้ เลยไปชวนออกกำลังกายนี่ไง พูดไปให้ปากฉีกผัวเก่าผมคนนี้มันก็ไม่เคยฟังต่อให้ฟ้ากำลังถล่มแผ่นดินกำลังไหว คืนนี้ฉันให้นายนอนเป็นเจ้าชายเลย ฉันจะปรนนิบัตินายเอง ไอ้ ตอนแรกผมตั้งใจจะด่ามันสักสี่ถึงห้าประโยคแต่พอมันแก้ผ้าผมก็ลืมไปเลยว่าจะด่ามันว่าอะไร
เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก เอ็น ซี สิบแปดบวก จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ
ดีขึ้นไหม ไอ้หมอเถื่อนก้มลงมาจูบแก้ม ดีกับผีนะสิ เหนื่อยจะตายหา เวียนหัวด้วย เหงื่อออกเยอะๆสิดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย ขอเสื้อลูกได้ไหม คิดถึง ผมยื่นมือแบออกไปขอดีๆ เวลานี้ไม่มีแม้แต่แรงเล่นตัว ดึงชุดบอดี้สูทของลูกมาซุกไว้ตรงใบหน้า จากนั้นสูดดมกลิ่นเด็กอ่อนอย่างโหยหาคิดถึงลูกรัก หายไวๆนะ เออ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio